พร้อมหรือยัง
อืม
พร้อมยัง
จ้ะ
ก็นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง mnjtv นะครับ ก่อนจะได้พูดอะไรไปเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมมีความสุขมากๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ และก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำเป้าหมายหลายๆอย่างได้สำเร็จลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ผม จะทำต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ตามหน้าปกคลิปแน่นอนครับผมต้องเขียนไว้แน่นอนว่าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับปิดช่องแล้วนะครับ ผมเริ่มจะทนไม่ไหวกับ หลายๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาทางนั้นนะครับผมแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นบ้างแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูด เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับว่า ผมขอปิด ช่องนะครับ เหตุผลเนี่ยมันก็ มีหลายอย่างครับแต่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ว่าขอบคุณนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยที่ผมจะต้องหยุดทำแล้วก็ปิดช่องนี้ลงนะครับ <sighs> คือเหตุผลแรกเลยที่มันดูว่าโอเคที่สุดก็คือ ตอนเนี้ยที่ผมตั้งเป้าไว้เมื่อก่อนนะครับคือผมไม่ได้คิดว่าจะดังขนาดนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ถือได้ว่าเป็นคนที่พอที่จะมีชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันในวงการ Free Fire นะครับ ผมน่าจะพอแล้วแหละพอแล้ว และหลังทุกคนอาจจะเห็นที่ผมพูดว่าผมทำคลิปไม่หวังยอดวิวแล้วนะครับ <sighs> ผมพอแล้วนะครับกับการที่จะดังหรือว่ายอดวิวเยอะนะครับผมพอแล้วแล้วก็ เมื่อผมพอแล้วผมไม่อยากยอดวิวเยอะแล้วผม ไม่อยากจะดังไปมากกว่านี้แล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องมานั่งทำอะไรต่อแล้วเพราะว่าส่วนตัวทรัพย์สินเรื่องการเงินผมก็ไม่ได้ขาดนะครับถ้าปิดช่องไปมันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเราเท่าไหร่ถูกปะ เอาง่ายๆเลยนะครับผมก็เหตุผลก็มีอยู่ว่า ผมเห็นช่องนี้เนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยผมเริ่มที่จะ ไม่โอเคแล้วผมเห็นแบบ มาแล้วผมอึดอัดมากนะครับในช่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอประกาศตรงนี้เลยว่าผมจะ ไม่ทนแล้วผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วผมขออนุญาตปิดช่องณวันนี้เลยนะครับผมกับกี้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่จะต้องปิดช่องลงไปในวันนี้นะครับผมเห็นแล้วผมทนไม่ไหวผมอึดอัดจริงๆครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยดูมันมาตลอดนะครับผมไอช่องเนี้ย ทุกคนน่าจะได้เห็นบ่อยมากนะครับเพราะว่า ขอบคุณจริงๆครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะผมขออนุญาตปิดช่องนะตอนนี้เลยวันนี้ mnjtv ขอปิดช่องนะครับผม ไปปิดช่องกันแกมัน เปิดตลอดเลยมันมีช่องลมเข้าอ่ะ ขออนุญาตปิดช่องนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมาปิดแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยช่องนี้มันเปิด
เป็นรูเหรอ
ใช่มันเป็นรูเนี่ยปิดช่องเนี่ยมันเห็นทุกวันแล้วมันอึดอัดอะทุกคนไม่ไหวแล้วอดทนไม่ไหวกับมันแล้วจริงๆนะไอช่องเนี้ยใช่ไหมพี่กี้เห็นในคลิปว่ามันอึดอัดปะ